ทีนี้พาคุณผู้ชมไปชิมกล้วยทอดเจ๊หยงนะครับตำนานคู่เมืองเบตงมากว่า สามสิบห้า ปี หอมอร่อยกรอบนอกนุ่มในครับ ไปกันที่ร้านกล้วยทอดเจ๊หยง ร้านกล้วยทอดรสเด็ด ตั้งอยู่ที่ถนนสุขยางแถวสี่แยกหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาครับ ซึ่งขายมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว คนในพื้นที่เรียกว่าร้านกล้วยทอดข้างบ้านนายก เนื่องจากอยู่ติดกับบ้านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองเบตงโดยมีเจ๊หยงและพี่ยุทธสองตายายยืนขายเป็นเอกลักษณ์เห็นมาแต่ไกลเลยครับ เจ๊หยงเล่าว่ากล้วยทอดที่นำมาทอดก็จะใช้กล้วยนางยา เพราะว่ารสชาติหอมหวานมันอร่อย เนื้อกล้วยจะนิ่มนำมาชุบกับแป้งข้าวเจ้าและแป้งหมี่ผสมด้วยน้ำกะทิ ไข่ไก่น้ำตาลเกลือและน้ำปูนขาว เพื่อให้กล้วยแข็งกรอบไม่นิ่มจนเกินไป ส่วนด้านนอกจะโรยด้วยงาครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนิยม และก็มักจะซื้อยกกระทะด้วยรสชาติที่อร่อยไม่เหมือนกับที่ในมาเลเซียครับ
ฝนฝนแบบนี้เนี่ยได้สัก ยี่สิบ บาทก็คงดีนะครับ
อ่าครับ
นางชวีโพดีครับลูกค้าขาประจำของเจ๊หยงก็บอกครับว่ากล้วยทอดที่นี่เนี่ยรสชาติเด็ดไม่เหมือนใคร ซื้อวางไว้ สอง ชั่วโมงก็ยังกรอบครับ อร่อยด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน เรียกได้ว่ากรอบนอกนุ่มในหวานกลมกล่อมกำลังดี จนคนเนี่ยต้องมาเข้าคิวต่อซื้อกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะสั่งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแวะมารับ เพราะว่าไม่อยากรอนาน เป็นร้านที่เขาช่วยกันทำในครอบครัว ส่วนเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ความพิถีพิถัน ควบคุมความร้อนของน้ำมันในกระทะให้พอดี
ครับ
น้ำมันต้องใส รวมถึงความใส่ใจในการผสมแป้งความสะอาด ก็เป็นสูตรที่เจ๊หยงเนี่ยนำมาใช้ในการทำกล้วยทอด ขายมากว่า สามสิบห้า ปีนะครับ นอกจากกล้วยทอดแล้วก็ยังมีมันทอด ฟักทองทอด ขายเพียง สี่ ชิ้น สิบ บาทเท่านั้น สูตรเด็ดแบบนี้มาเบตงเนี่ยต้องบอกว่าไม่ควรพลาดนะ ไปหาชิมกันได้นะครับ กับกล้วยทอดเจ๊หยงนะครับ